สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกับวัตถุมงคลมีดหมอนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น มีดปราปกติว่าสร้างเองที่เข้ามาใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะสร้างน้อยแล้วก็หายากเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ มีดขนาดสาลิกา ใบ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สาม นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพัดหกหกชัดเจน ด้านละฝักทำจากไม้พยุง สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมีดชุดนี้นี่ที่เป็นไม้พยุงเนี่ยครับที่เป็นสาริกาเนี่ย เพิ่งสร้างเข้ามาปีนี้ ซึ่งมีจำนวนที่ น้อยมากๆนะครับเพียงห้าสิบเล่มเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นมีดใบขนาด สองจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณห้านิ้ว ต่อกลายเสมาเต็มใบ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลย ต่อโค้ดพัดหกหก ด้านฝักทำจากไม้ประยุงเช่นกันนะครับ เป็นไม้มงคลที่หายากลายไม้สวยงามเป็นไม้ที่มีราคาแพง ด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณได้สวยงามเข้มขลังเลย ซึ่งมีดชุดนี้เนี่ยทั้งสาริกาและก็ สองจุดห้า นิ้วเนี่ย สร้างน้อยเพียงแค่ อย่างละห้าสิบเล่มเท่านั้นนะครับสำหรับมีดปีนี้แล้วก็เป็นชุดแรกที่ออกมานะครับใครที่สนใจ ด้านและฝักที่ทำจากไม้มงคลก็คือไม้พยุงเนี่ยนะครับ ก็ทักถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น มีดใบขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ต่อกลายหน้าเกี้ยว แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพัดหกหก ด้านและฝักทำจากไม้ประดู่บันไดหอฉันลังเก่า ไม้ประดู่แบบนี้นี่จะสร้างน้อยและหายากนะครับ อีกรายการก็จะเป็น มีดใบขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ต่อกลายกรงจันทราย แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพัดหกหก ด้านฝักทำจากไม้ประดู่บันไดหอฉันลังเก่า สร้างน้อยหายากนานๆจะมีเข้ามาสักครั้งนะครับ ส่วนรายการก็จะเป็น มีดใบขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ต่อกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลย ต่อโค้ดพัดหกหก ด้านฝักทำจากไม้ประดู่บันไดหอฉันลังเก่า ซึ่งมีชุดนี้นี่เพิ่งเข้ามาชุดแรกเลยนะครับสำหรับปีหกหก เป็นจำนวนการสร้างที่น้อยแล้วก็หายาก เป็นทีมงานช่างอ้อนะครับ ทีมงานช่างอ้อแห่งนครสวรรค์ นะครับมีชุดนี้จะมีความ สวยงามปราณีตการเข้าฝักต่างๆเนี่ย ถือว่าทำได้อย่างเนียนตามากๆเลยนะครับ ชุดนี้ใครที่ได้ไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ ส่วนการก็จะเป็นพระเอกของคลิปนะครับ นั่นก็คือ มีดวาระปกติวัดสร้างเอง ที่ หลายท่านกำลังตามหาอยู่นะครับ มีดหมอเทพศาสตราใบขนาดห้านิ้ว ยาวรวมประมาณสิบนิ้ว ตอกลายกนกผีเสื้อ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพัดหกหก ด้านละฝักทำจากไม้มะค่าศาลาหลังเก่าอายุเกือบร้อยปีเลยนะครับ แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลัง ลายต่อของช่างพีท ช่างฝีมือดีแห่งนครสวรรค์นะครับ รายละเอียดของมีด ลายต่อต่างๆ ความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยนะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งช่างที่มีความปราณีต งานที่ออกมาจึงสวยงามเนียนตามากๆเลยนะครับ ลายกระหนกผีเสื้อเนี่ยถือว่าเป็นลายใหม่ล่าสุด สำหรับมีดวาระปกติหรือมีดประจำปี ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีเพียงห้าลายนะครับนั่นก็คือน่องสิงหน้าเกี้ยวโกจนารายเสมาเต็มใบแล้วก็เสมาครึ่งใบ แต่ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ ตอกลายกระหนกผีเสื้อ ซึ่งเป็นลายยันครูของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จึงกลายเป็นลายล่าสุด ดังนั้นนี่ตั้งแต่มีการจัดสร้างมีดมาเนี่ยลายกระหนกผีเสื้อเพิ่งมาตอกปีนี้ดังนั้นจำนวนการสร้าง จึงเรียกได้ว่าน้อยนั่นเองนะครับ จึงไม่แปลกนะครับที่ หลายๆท่านที่ต้องการที่จะสะสมให้ครบทั้งหกลายเนี่ยนะครับ จะต้องกลับมาสะสมเพิ่มก็คือลายกระหนกผีเสื้อนั่นเอง แต่การนี้มีมาแบ่งปันไม่เยอะนะครับ สำหรับท่านที่มองหาอยู่ก็ทักถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จ หลังรูปเหมือนปีหกสาม ที่นี้จะเป็นนะครับพระสมเด็จเนื้อผงกระเบื้องศาลาหลวงพ่อเดิม ผสมผงพุทธคุณผงวิเศษและก็มวลสารอันศักดิ์สิทธิ์มากมาย เป็นพิมพ์พระประธาน เกศทะลุซุ้ม ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับออกปีหกสามปลุกเสกพร้อมรุ่นเจริญพรล่างวัดแตกนั่นเองนะครับ จำนวนการสร้างน้อยนะครับเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ จะมีหมายเลขทุกองค์ พระสวยกล่องเดิมนะครับ ราคาแบ่งปัน สำหรับท่านใดที่มองหาพระสมเด็จปลุกเสกพิธีเข้มขลังมวลสารดี ราคาเบาๆเนี่ยนะครับ ต้องไม่พลาดรุ่นนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงที่เพื่อนๆรอคอยนะครับนั่นคือช่วงแบ่งปันแค่พันเดียว ก็จะมี มีดสาริกาใบ หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณ สาม นิ้ว ตอกลายเสมาเต็มใบ แล้วก็อักขระเรียกยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพัดหกหก ด้านละปักทำจากไม้ขนุน หนุนดวงชะตาหน้าที่การงานการเงิน แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ มาพร้อมกับพระสมเด็จหลังรูปเหมือนปีหกสาม เนื้อผงกระเบื้องศาลาหลวงพ่อเดิม ผสมผงพุทธคุณผงวิเศษและก็มวลสารอันศักดิ์สิทธิ์มากมาย พิมพ์พระประธานเกศทะลุซุ้ม ปลุกเสกพิธีใหญ่พร้อมรุ่นเจริญพรล่างวัดแตกปีหกสามนะครับ สร้างน้อยเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ สภาพสวยกล่องเดิม แล้วก็พระพุทธจกบาททรงหนุมาน เป็นพระเนื้อดินเผา ซึ่งพระพุทธจกบาทหมายถึงมหาโภคทรัพย์ แล้วก็หนุมานเนี่ยหมายถึงความมั่นคงหนักแน่น ด้านหลังเป็น ยัน ณหน้าทอง สามรายการนี้นะครับ ราคาเกือบเกือบ สองพัน นะครับแต่เราแบ่งปันแค่พันเดียวหากท่านใดที่สนใจก็รีบทักสอบถามมาได้นะครับมีแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปไลฟ์สดผ่าน YouTube ช่องนี้เลยนะครับ พบกับวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายในราคาแบ่งปัน แล้วก็ของแจกของแถมมากมายมีเกมให้เล่นด้วยอย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเอง ปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน